เอาละครับผมการใช้ที่ชนะต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่งปีกขวากันแล้วกับ top สิบ อันดับ RW Meta ปัจจุบัน จะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่างที่บอกไปนะครับผมตัวไหนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนรวมไปถึงนักเตะล็อกแล้วก็นักเตะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่จะขอข้ามไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีคนถามแน่เลยว่าพี่แล้วกิจกัปตันล่ะถ้าลีโอเนลเมสซี่นะครับผมนะติดอันดับจะอยู่อันดับเท่าไหร่ถ้าเมสซี่ติดอันดับผมให้อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปอ่ะกิจกัปตันโอ้โหตัวหนึ่งเกือบ สี่พัน นะคนดู สามพันเจ็ดร้อย บาทมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วแหละแล้วก็มันไม่สามารถแบบหาซื้อได้ด้วยนะครับผมนะ stat อย่างเดียวอ่ะบวกสิบห้าหน่วยคนดูคิดดูก็แล้วกันมันโหดมันโกงอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ ไอ โอ้โหลากเข้าไปยิงเองนี่คือแบบเห็นบ่อยมากแล้วผมนะแล้วผมรีวิวไปแล้วด้วยนะอย่างที่บอกไปเนี่ยนักเตะหลายๆตัวในกิจกัปตันอ่ะผมรีวิวไปเกือบครบแล้วนะทั้งโดเมสซี่โยฮันคัพใช่ไหมเจอลาดนะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสมาเทอุสนะฮะแล้วก็มีทางด้านของไอตัวเปาโลเมดินี่ฟานไดเนี่ยรีวิวไปหมดแล้วคนดูไปหาคลิปดูได้เลยตัวไหนที่ผมบอกว่ารีวิวแล้วเนี่ยไปหาคลิปดูได้เลยช่อง MidnightSociety ของเราขึ้นทุกตัวนะครับผมนะที่พูดว่ารีวิวไปแล้วนะฮะแต่ตัวไหนที่ไม่ได้พูดว่ารีวิวก็แปลว่ายังไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆนะท่านผู้ชมอ่ะเริ่มกันจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมแกเล็ตเบลฮะตัวนี้รีวิวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับผมนะสำหรับแกเล็ตเบลเนี่ยโอ้โหผมยกให้เลยนะฮะโนหนึ่งนะปัจจุบันนี้พญาวานอนของเราวิ่งโคตรไวนะผู้ชม Manager เอ เอช วี เอ เล่นได้หมดเลยนะฮะฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะฮะตั้งรับเจ็ดหกสร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถนัดถูกฝั่งด้วยเนาะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเป็นการ์ด ultimate มี skill สี่รุ้งนะฮะ work rate เป็นสูงกลางนะครับผมแกเล็ตเบลมีลงต่ำนะครับผมแล้วก็ลงต่ำมากด้วยนะฮะเหมือนอาตีซอนน่ะเห็นปะซอนเฮืองมินก็มีลงต่ำนะฮะแกเล็ตเบลก็มีลงต่ำเช่นกันนะถ้าใครไม่เชื่อไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ได้เลยนะครับมี skill roulette ฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นเล่นได้ยากในโหมด Manager ได้แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลเรียกได้ว่าครบเครื่องเท่าที่ปีกควรจะมีเลยนะตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งไปนะครับผม ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สองโมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมนะตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะสำหรับโมซาร่าครับผม ไอ ดี ของคุณอาร์มนั่นเองนะครับผมนะ ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตั้งรับห้าสี่สร่างกายเก้าสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถูกฝั่งเช่นกันนะฮะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้ง work rate เป็นสูงกลางแต่โมซาร่านะฮะไม่ค่อยลงต่ำเป็นสายตัดเข้าในยิงคมๆถ้าเปรียบเทียบกับแกเรตเบลเนี่ยแกเรตเบลลงต่ำกว่าเยอะเลยนะครับผมมี skill roulette ยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไซก้อยตัวนี้ใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สามนะฮะลีโอเนลเมสซี่ครับผมนะสำหรับลีโอเนลเมสซี่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหกระโดดมาอีกทีนึงก็คือกิจกัปตันเลยนะครับผมนะการ์ดร้อยเจ็ดเนี่ยก็ยังเป็นการ์ดที่เก่งแล้วก็ดีนะครับผมนะณปัจจุบันนี้ก็ยังดีกว่าการ์ดร้อยสิบหลายๆตัวด้วยซ้ำไปนะอันนี้พูดแบบไม่อวยเลยนะ speed เนี่ยอาจจะเป็นด้อยนะครับผมนะอาจจะกากกว่าตัวอื่นก็จริงแต่เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเมสซี่เนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเมสซี่เนี่ยมันเป็นการ์ดเก่าก็จริงนะแต่ว่ามันเก่งมากๆเลยเขาดูเก่งก็คือเก่งอะนะครับผมนะนักเตะหลายๆตัวเนี่ยการ์ดร้อยเจ็ดเนี่ยไอ้พวกเปาโลมาดินี่พวกร้อยเจ็ดก็ยังเก่งอยู่เวอร์จิลฟานไดเนี่ยนะครับผมนะกิจทีวายแล้วก็นักเตะหลายๆตัวที่อยู่กิจทีวายเนี่ยก็ยังเก่งอยู่พวกอาคาร์ลอสโรเบโตปัจจุบันก็ยังมีคนใช้งานอยู่เลยนะครับผมนะตัวไหนเก่งก็คือเก่ง เอ ไอ เก่งก็คือเก่งผมไม่สนว่าตัวไหนจะ over เยอะ over น้อยนะผมนะตัวไหนเก่งผมก็จะให้อยู่อันดับสูงๆนะครับฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะผมการยิงหนึ่งร้อยสิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตั้งรับสามสิบเก้าสร้างร่างกายแปดสิบเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถนัดสองเท้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะ work rate เป็นสูงต่ำนะฮะลีโอเนลเมสซี่เป็นสายตัดเข้าในยิงคมๆอาจจะมีลงต่ำบ้างไปเอาบอลเป็นบางครั้งบางคราวแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยลงต่ำเท่าไหร่นะฮะมี skill roulette ยิงปั่นโค้งยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมนะปัจจุบันนี้ราคาถือว่าถูกกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยไอตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผมนะใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สี่โอลิเซ่ครับผมนะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้การ์ดดำมาแล้วกิจทันเดอร์ที่มันเข้ามาพร้อมกับรูบินฟาร์ซี่เนี่ยน่าจะรู้กันดีว่าโอลิเซ่เนี่ยแม่งเก่งมากท่านผู้ชมเก่งตั้งแต่กิจทันเดอร์มาแล้วแล้วก็ตั้งแต่กิจทันเดอร์เนี่ยฮิตมาตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับผมนะฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบตั้งรับหกสิบสามร่างกายแปดสิบสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถนัดสองเท้า skill move กับหลอดพลังงานมาอย่างละสี่ดาวแต่โอลิเซ่ถ้าใครจะใช้งานเนี่ยต้องหาตัวสำรองไว้ด้วยมันจะสไตล์เดียวกันกับทางด้านของเดมเบเล่นะครับผมนะเป็นตัวที่ลงต่ำแต่หาช่องดีจบสกอร์ได้นะครับผมนะเล่นง่ายสองเท้าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ เอ ไอ นี่คือแบบโคตรสุดท่านผู้ชม Work Rate เนี่ยเป็นสูงปานกลางแต่อย่างที่บอกไปนะมันเหมือนกับเดมเบเล่อ่าทางด้านของโอลิเซ่เนี่ยมีลงต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะใช้งานหาตัวสำรองไว้ด้วยนะฮะมี skill roulette มียิงปัดโค้งนะครับผมมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด manager ได้ playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยนะฮะครบเครื่องเลยสำหรับปีกที่ควรจะมีอยู่แล้วก็เป็นกิจที่เรียกได้ว่าหายากด้วยนะครับผมนะกิจรูทเนี่ยคือเป็นกิจที่หายากสุดๆแล้วณปัจจุบันนี้ไม่รู้จะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผมนะตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเนี่ยก็คือมาเชโลนะฮะ คาดหวังไว้ว่าโอ้โหเนี่ยกูเก็บตังค์ไว้ซื้อกิจกัปตันปุ๊บเดี๋ยวกูจะซื้อมาเชโลเอามาลงทีมแม่งเลยจัด top สิบ อันดับเรียบร้อยสรุปกิจแม่งไม่มาแล้วมาเชโลตอนนี้เนี่ยเม็ดส้มนะครับผมล่อไปประมาณ หกพัน เอ็ม แล้วนะฮะ ห้าถึงหกพัน เอ็ม แล้วจับต้องไม่ได้เลยมีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะมันไม่มีใครขายนะครับผมนะไอโอลิเซ่นี่ก็เหมือนกันนะฮะโอ้โหหายากจริงๆคนดูใครที่แลกไว้แต่ตอนนั้นถือว่าโอ้โหตอบโจทย์มากนะครับอ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมนะทางด้านของอันดับที่ห้ากาลินชาครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกัน ไอ ดี ของคุณอาร์มนั่นเองนะสำหรับกาลินชาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ Manager ชั้นดีเลยใครที่กำลังหาตัวดัน rank Manager อยู่แล้วก็ไม่ขึ้นสักทีลองเอากาลินชาไปลงทีมดูรับรองตอบโจทย์แน่นอนฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบสามการยิงหนึ่งร้อยสิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตั้งรับห้าสิบสร่างกายเจ็ดสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรเทียบเท่ากับลีโอเนลเมสซี่เลยนะครับผมนะไอตัวพวกนี้เนี่ยส่วนสูงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นสายพิ้วเนาะพิ้วตัดเข้าในยิงคมๆนะฮะเท้าที่ถนัดเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียแต่ถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้เหลี่ยมยิงครับผมสมมุติว่าไอตัวที่มันเป็นเท้าห้าห้าใช่ไหมองศาของเราอ่ะหักแค่ประมาณแบบอ่าเก้าสิบอ่ะประมาณนะสมมุตินะเก้าสิบองศาแต่ถ้ามันเป็นเท้าสี่ห้าเนี่ยเราก็หักประมาณสี่สิบห้าองศาก็คือหักลงมาอีกกึ่งหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมแล้วเราปั่นไปปั่นไปเนี่ยยังไงก็เข้าเหมือนคุณอาร์มอย่างเงี้ยเขาก็เอากาลินชาเล่นในโหมด Head to Head เช่นกันนะครับผมนะพอเขารู้จุดพอเขารู้มุมเนี่ยเขาก็จะเล่นได้ง่ายแต่ถ้าใครที่แบบมาเล่นใหม่อ่ะอันเนี้ยก็คืองงแน่นอนไอ้เหี้ยเอ้ยปั่นไปปุ๊บชนเสาชนคานออกหลังมั่งข้ามคานมั่งอะไรเงี้ยนะครับผมนะก็คือมันอาจจะหงุดหงิดได้แต่ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งยังไงก็เล่นง่ายสบายๆอยู่แล้ว skill move นะครับผมมาที่ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเนาะ work rate เป็นปานกลางต่ำนะครับผมตัวนี้ไม่ค่อยลงต่ำเป็นสายตัดเข้าในยิงคมๆนะฮะผมรีวิวไว้แล้วไปดูได้เลยมี skill เปลี่ยนเลนนะครับผมมีฟรีคิกทรงพลังแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะครับไอตัวนี้เนี่ย Manager โคตรโหดนะครับผมนะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่หกลามิงยามาลครับผมนะนี่พ่อหนุ่มยะลาของเรานั่นเองไอตัวนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ ข้างนอกเกมนะเป็นคนที่ผมอิจฉาที่สุดแล้วโอ้โหมีข่าวแต่ละทีนี่ก็คือแบบระดับแบบชั้นนำทั้งนั้นเลยอ่ะพี่แกควงแต่ละคนนี่คือแบบระดับชั้นนำทั้งนั้นเลยพ่อหนุ่มยะลาของเราเนี่ยตั้งแต่อกหักครั้งนั้นไปนี่มีข่าวแบบไม่หวั่นไม่ไหวจริงโอ้โหโคตรอิจฉาเลยรู้งี้ตอนเด็กกูน่าจะฝึกบอลแบบให้มันเก่งๆแล้วก็ดีนะครับผมนะหยอกหยอกเขาดูหยอกนะครับผมฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะการยิงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบตั้งรับสามสิบหกร่างกายแปดสิบสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งแล้วผมตัวนี้เป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้งด้วย work rate เป็นปานกลางทั้งคู่นะครับผมลามิยามามีลงต่ำบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเนาะไอตัวนี้เล่นได้ทุกโหมดนะ Manager Head to Head with A เล่นได้หมดเลยตอนแรกๆเข้ามาเนี่ย เอ ไอ โคตรเหี้ยลามิงยามาเนี่ยเข้ามาตอนแรกๆนะ เอ ไอ คือไม่ดีไม่ยิงเลยคนดูแต่ตอนหลังๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะครับผมนะใน Manager เริ่มยิงขึ้นมาเยอะนะครับผมนะกว่าแต่ก่อนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมใครอยากซื้อใช้งานตอนนี้ก็สามารถซื้อใช้ได้เลยนะ เอ ไอ มันปรับแล้ว มี skill roulette มียิงปัดโค้งมี skill เหนือชั้นนะฮะเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้แล้วก็มียิงใส่ก้อยอีกด้วยนะครับสายปั่นโค้งคมๆตึงๆนะฮะพ่อหนุ่มยะลาของเรานั่นเองตัวต่อมาครับผมนะทางด้านของอันดับที่เจ็ดนะฮะบูกาโยซาก้าตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับผมนะตั้งแต่การ์ดเข้ามาใหม่ๆเลยนะสำหรับบูกาโยซาก้าฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดการยิงหนึ่งร้อยสิบแปดการส่งบอลหนึ่งร้อยเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตั้งรับหกสิบแปดสร้างร่างกายเก้าสิบส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถูกฝั่งเนาะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เป็นการ์ด ultimate มี skill สี่รุ้งนะฮะ work rate เป็นสูงกลางนะมี skill roulette มียิงปัดโค้งแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ไอตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นเป็นแผน สี่ สอง สี่ นะแทบไม่ยิงเลยคนดูมันเป็นสายเปิดบอลจ๋าๆเลยตอนที่ผมรีวิวเนี่ยผมรีวิวในแผน สี่ สอง สี่ แต่พอผมเปลี่ยนแผนนะฮะเป็นแผน สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม Holding สี่ สาม สาม Attack บูกาโยซาก้าจบสกอร์โคตรบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทีมการจัดแผนมีผลนะครับผมนะใครที่อยากจะให้น้องยิงเยอะๆเนี่ยต้องใช้เป็นพวกแผนที่ผมพูดมานี้เท่านั้นเนาะพวก สี่ สาม สาม Attack สี่ สาม สาม Holding นะครับผมนะหรือว่าทางด้านของแผนที่มันเป็นหน้าเดี่ยวแล้วก็ปีกอ่าปีกซ้ายปีกขวาอะไรประมาณนี้นะฮะบูกาโยซาก้ามันจะยิงบ่อยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่แปดโอไวลานครับผมนะสำหรับบังโอของเรานะฮะโอ้โหไอตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเข้ามาอีกทีนึงอ่ะการ์ดน่าจะแบบหนึ่งร้อยสิบสามเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะว่าโอไวลานเนี่ยหายไปนานมากเลยนะตอนแรกๆอ่ะเข้ามาก็คือเก่งเลยนะครับผมนะ เอ ไอ นี่ก็คือแทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยนะฮะสูสีกับแกเรตเบลอ่ะนะครับผมนะสูสีกับแกเรตเบลแต่ว่าเป็นรองแกเรตเบลตอนแรกๆที่เข้ามาหลายๆคนน่าจะจำได้เนาะแล้วก็ผมก็แค้นมาทุกวันนี้เพราะผมโดนโถมหนักไงตอนจัด top สิบอันดับเนี่ยก็คือมันให้ถูกใจใครทุกคนอ่ะมันเป็นไปได้ยากเนาะผมอ่ะจัดอันดับโอไวลานอ่ะอยู่ต่ำกว่าเกเรตเบลแล้วกูโดนด่าตอนนั้นอ่ะผมก็เลยจำฝังใจมานะครับผมนะแล้วตอนหลังๆเนี่ยเห็นไหมก็กลายเป็นเกเรตเบลที่เก่งกว่าโอไวลานแล้วก็ราคาแพงกว่าดีกว่าแล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับผมนะเพราะว่าต่อให้โดนด่าหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอ่ะก็คือมึงด่ามากูก็ด่ากลับนะครับผมนะผมก็ปากหมาพอตัวนะครับผมนั่นแหละฮะก็เลยอยู่ได้นะครับผมอ่ะโอไวลานฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมการยิงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยเจ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนาะตั้งรับสี่สี่ร่างกายแปดห้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่ง skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นสูงกลางมี skill roulette แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลตัวนี้เก่งทุกโหมด Manager Head to Head วี เอส เอ เก่งหมดเลยนะครับตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วใครอยากดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่เก้านะฮะเดมเบเล่ครับผมไอตัวนี้เนี่ยข้อเสียของมันเลยนะหลอดพลังงานหมดเร็วครับผมรูปร่างบางแล้วก็ข้อเสียที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะการ์ดไม่สวยครับผมไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวหรือเปล่านะแต่สำหรับผมเนี่ยผมเกี่ยวเพราะเพราะว่าการ์ดเนี่ยมีผลต่อจิตใจของผมมากถ้าการ์ดใบไหนไม่สวยผมจะไม่ค่อยแบบใช้เลยอ่ะการ์ดมันต้องระยิบระยับแวววาวเท่านั้นผมถึงจะใช้นะครับผมนะแต่อันนี้ผมหยอกเล่นนะคนดูหยอกเล่นนะฮะแต่จริงๆมันเก่งมันเก่งมากนะครับผมฝีเท้าเนี่ยหนึ่ง ร้อยยี่สิบเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยเก้า การส่งบอล หนึ่งร้อยแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมนะ ตั้งรับ สี่สิบเจ็ด แล้วก็สภาพร่างกาย แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวนะ อย่างที่บอกไปข้อเสียของเดมเบเล่ก็คือมันลงต่ำนะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของหลอดพลังงานหมดเร็วเหมือนกับโอลิเซ่เลยนะฮะ ใครจะใช้งานหาตัวสำรองไว้ด้วย work rate เป็นปานกลางสูงนะครับผมนะ แล้วก็มี skill roulette แล้วก็มี skill เหนือชั้นด้วยเล่นให้ยากในโหมด Manager ได้ แต่ในโหมด Manager เนี่ยจบสกอร์ดีมากนะคนดูนะฮะ จบสกอร์ดีมาก แต่ในโหมด Head to Head เนี่ยรูปร่างโคตรบางนะครับผมนะ โดนเบียดก็คือล้มง่ายนะฮะ โดนเบียดโดนกระแทกปุ๊บก็คือเสียบอลเลย ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สิบแจซินโยครับผมนะแจของเรานั่นเองนะฮะ ทางด้านของนะแจเนี่ยผมรีวิวไปแล้วเช่นกันแล้วครับผมนะ ใครไม่ดูคลิปไปดูได้เลย ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบ การยิง หนึ่งร้อยสิบห้า การส่งบอล หนึ่งร้อยเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบ ตั้งรับ ห้าสิบเจ็ด สภาพร่างกาย เก้าสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า นะฮะ ถนัดเท้าผิดฝั่งเหมือนกับพวกจอร์จเบส แล้วก็เหมือนทางด้านของกาลิชานั่นแหละ แต่ก็ยังเก่งอยู่ดี skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะครับผมนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายตัดเข้าในยิงนะฮะ สไตล์เดียวกันกับจอร์จเบสกับกาลินชาเลยนะครับผม มี skill roulette มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้แล้วก็ยิงสายก้อยนะฮะ ใครไม่ดูคลิปไปดูได้เลย ไอตัวนี้เจ้าพ่อ Manager ชั้นดี ใครเป็นสายดัน rank ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะผมไม่ได้อวยตัวไหนเป็นหลักอยู่แล้ว ตัวไหนเข้าใหม่แต่ไม่เก่งผมก็ไม่ได้ให้ติดอันดับสูงนะฮะ โดยส่วนตัวของผมถ้าตัวไหนผมใช้แล้วรู้สึกว้าว ผมจะให้อยู่อันดับสูง แต่ตัวไหนผมใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ก็จะให้อยู่อันดับต่ำหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม